สวัสดีครับผู้พานสวัสดีครับลูกสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนเลยสวยๆหล่อๆครับโอ้โหนี่นะคะรู้ว่าแม่จิ๋มจะเอามาป้อนนะคะ ได้ยินเสียงรถ <laughs> จำได้เลยนะคะจำได้เลยจำได้แม่นมากจำได้ขึ้นใจนะคะนี่นะคะพูนพูนเต็มเต็มมาเลยนะคะมีแตงโมมีกล้วยมีมันแก้วมีแตงกวาอยู่ด้านล่างสุดนะคะจัดมาพูนพูนเต็มเต็มหนักหนักโอ้โหฟินอีกแล้วครับ ผู้พานบอกว่าผมฟินอีกแล้วครับ นะคะอ่ะนี่ อ้อยสองมัดนะคะมัดใหญ่ๆมัดโตๆเลยนะคะอ้อยสองมัดนะคะอ่ะมัดแรกแล้วนะคะ ขอบพระคุณป้ามนนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะโอ้โหผู้พานฟินใหญ่เลยครับนี่นะคะ โอเคนะคะสองมัดนะคะส่งถึงที่เรียบร้อยแล้วครับ อือหือ ฟินใหญ่เลยครับดูเสียงตีใบหูอีกแล้วครับเห็นน้องกินนะคะมีความสุขนะคะเรานั่งมองนะคะนั่งดูนั่งชมนะคะก็มีความสุขไปด้วยนะคะแม่แม่คะ ดูนะคะ ฟินใหญ่เลยผู้พาน อร่อยใช่ไหมครับดูเสียงตีใบหูนะคะแม่แม่คะเสียงตีใบหูนี่เสียงดังมากเลยนะคะ อือหือฟินใหญ่เลยนะครับ อือหืออร่อยไหมลูก โอ้ อร่อยใช่ไหมนะคะพูนๆหนักๆจัดเต็มมาเลยนะคะแม่จิ๋มนะคะ นะคะเด็กๆที่บ้านเปี่ยมสุขได้กินยังไงนะคะแม่จิ๋มเอามาส่งให้ผู้พานก็กินเหมือนกับเด็กๆที่บ้านเปี่ยมสุขของเรานะคะ ขอบพระคุณป้ามนอีกครั้งนะคะผลไม้หนึ่งโต๊ะนะคะอ้อยอีกสองมัดนะคะ ฟินเลยครับ ขอบคุณนางฟ้าของผมครับนะคะ ผู้พานบอกว่าขอบคุณครับนะคะ ได้กินนะคะอ่าป้ามนนะคะ ที่ท่านมีเมตตาต่อผมครับฝากแม่จิ๋มมาให้นะคะ ผมก็ได้กินเรียบร้อยแล้วครับนี่นะคะผู้พานฟินเลยนะคะ ฟินเลยจ้าแม่จ๋านะคะ โอ้โหฟินใหญ่ <laughs> เสียงตีใบหูนะคะ มีความสุขใช่ไหมผู้พานนะคะได้กินผลไม้อร่อยหวานๆนะคะ ถูกใจผู้พานเลยนะคะ อือหือ โอ้โหเสียงตีใบหูนะคะแม่จ๋าดูนะคะ เสียงตีใบหู อือหือ ฟินเลยฟินเลยครับ นั่งมองเขาก็มีความสุขไปด้วยนะคะแม่แม่ขานะคะ นั่งมองภูพานทานผลไม้นะคะ เราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ โอ้โห ฟินใหญ่เลยนะคะ ฟินใหญ่เลย ขอบคุณนางฟ้านะคะภูพานบอกว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้ามนครับนะคะ
แม่เล็กตัวแกบัดเจ็บ
ส่งผลไม้มาป้อนผมประจำขอบคุณมากๆครับ
บัดเจ็บเล็ก
ขอบคุณแม่จิ๋มด้วยครับ ที่เอาผลไม้มาป้อนผมครับ อ่าแม่จิ๋มก็ยินดีเป็นสะพานบุญนะคะ ให้แม่ เอฟ ซี นะคะ อ่าท่านใดอยากป้อนให้น้องนะคะ ก็นะคะแม่จิ๋มก็เรียนอ่าแม่จิ๋มก็ยินดีนะคะ ที่จะเป็นสะพานบุญให้กับแม่ๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ อือหือ อร่อย อ้ำ ขอให้ป้ามนนะครับ มีความสุขครับ รวยรวยเฮงเฮงนะครับ ปังปังครับ อ่า มั่งคั่งมั่งคง อ่า มั่งคั่งมั่งมีนะคะ โชคดีมีสุขครับนะคะ รวยเงินรวยทองรวยสุขภาพนะครับนะคะ ผู้พานขอบคุณ ขอบคุณป้ามนนะครับ ที่นึกถึงผมตลอดเลยครับ
น้อง
โอ้กินด้วยนะคะ อาบน้ำไปด้วย โอ้ฟินใหญ่เลยภูพาน <laughs> เพราะว่าน้องก็อาศัยนะคะ ต้นไม้นะคะ อยู่นะคะ ยังไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ น้องก็อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ
ดูแต่ต้นไม้ไม่ทั้งวันเลย
อืม อาบน้ำไปด้วย <laughs> กินไปด้วยนะคะ ฟินเลย ภูพานบอกว่าฟินเลยนะครับ โอ้โห เสียงเคี้ยว เคี้ยวอะไร เคี้ยวมันแก้ว
เกี่ยวกลับๆเลย
เสียงดังใหญ่เลยนะคะ เสียงเคี้ยวมันแก้ว โอ้ อือหือ
ได้ได้จำครับ
อืม
เอาละ
นี่นะคะ อาบน้ำไปด้วยกินไปด้วยฟินที่สุดเลยครับ
ก็สิ รอ
อ่าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ
ครับเร็วสวัสดีครับก่อนนะ
หมดแล้วบอก
ไปเลยดง
ยังยังไม่หมดเลยลูก โอ้ยเสียงไม่มาครับ
ด้วย ดง
เสียงไม่มาครับผมยังเคี้ยวอยู่
มาเฮ้ย
โอ้โห <laughs> อ่ะกินต่อกินต่อ
เยอะเยอะ เยอะกิน เยอะกินยากินช้า
<laughs> อืม อือหือมีความสุขเลยใช่ไหมเนี่ยตีใบหูนะครับ อือหือหูกระพือนะคะ
นี่ตัวตัวบืนไปจอบตก
หูกระพือ ฟินเลยครับ
ผมนอนสัตว์อะไรที่เขาคืออะไรสัตว์วะ
ฟินเลยครับฟินเลยครับ
อืม มันนอนสัตว์บ่อะไรใช่ไหม เรียกว่ากันลักกระบึงเนาะ สัตว์เงาที่กับเบิ้ลคือก็ลองคือ จะอะไรที่ เอาไปแลกคนได้ดอกคุณโดน
อาบน้ำไปด้วยกินไปด้วยใครจะมีความสุขเท่าภูพานนะคะ อืม จัดหนักๆมาให้เลยนะคะใช้เวลากินตอนนี้นะคะจะเจ็ดนาทีแล้วนะคะยังไม่หมดนะคะจะเจ็ดนาทีแล้วยังไม่หมดนะคะ นี่เจ็ดนาทีแล้วนะคะ อือหือ
โอ้ย
อือหือ
โอ้ยเจ็บ
อร่อยเลยใช่ไหมครับอร่อยเลย อ่ากินเสร็จเก็บกระมังส่งให้อีกน่ารักที่สุดขอบคุณครับก่อนลูกโอ้โหเสียงไม่มาครับเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านไอ้ไอ้ขอบคุณยัง
ครับขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณก่อนเสียงหน่อยเสียงกันหน่อยขอเสียงก่อนเร็วขอบคุณป้ามนก่อนลูกขอบคุณป้ามนก่อนเร็ว
มันมาลูกเลย
เร็วขอบคุณป้ามนก่อนเร็วขอบคุณครับเสียงหล่อๆเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับเลยเสียงเลย
เสียงหล่อๆครับ เออ
สวัสดีครับเลยสวย
ครับหล่อๆอีกเออจุ๊บจุ๊บมีจุ๊บจุ๊บมีจุ๊บจุ๊บ
เอาเร็ว สวัสดีครับ
ครับหล่อๆลูก
สวัสดีสวย
นี
เออขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
่นะคะโอเค ค่ะนะคะอ่ะมัดแรกนะคะ ให้ส่งมัดเลยบอตา หรือว่าเก็บไว้กินทีหลัง
กินน้ำต้นไปเลย
โอเคให้ให้น้องมัดหนึ่งก่อนนะคะ นะคะอีกหนึ่งมัดนะคะเดี๋ยวพ่อควานจะมาโยนให้อีกทีหลังนะคะนี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอพักความน่ารักนะคะของน้องภูพานนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เพื่อเลือกพี่
ฟินเลยภูพานสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ
อะไรนะ